ก็ได้ร่วมสร้างเมรุมาอีก 10,000 บาท นะครับ และทางคุณเกษมคุณมาลัยคุณสาลีและครอบครัวก็ร่วมสร้างเมรุมา 10,000 บาท คุณป้าอยู่คุณอุบลร่วมสร้างเมรุมา 10,000 บาท แล้วก็คุณพ่อนามคุณสาลีและครอบครัวก็ ร่วมสร้างเมรุมาด้วยอีก 10,000 บาทนะครับซึ่งเป็นพ่อของท่านนายกชัชวีคุณสาลีนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระดานของเรานะครับก็ขออนุโมทนานะครับไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่นะครับมีความศรัทธาอย่างแรงกล้ามีความประสงค์อย่างชัดเจนนะครับที่จะร่วม สร้างเมรุ ทางสำนักสงฆ์แสงทองของเราให้ด้วยนะครับ ก็
เอาผักแอมส้มตำนะใครอยากได้เอาเปล่า
เอาผักอะไร
แอมส้มตำ
บางคนกินนะบางคนเขาก็เอานะ
ฮะ
บางคนก็เอานะ
ลองดูเอาไว้นี่แหละเผื่อเขาอยาก
เราตั้งเนี้ยเดี๋ยวเขาก็เอา อะไรขนมเหรอ เดี๋ยววางขนม กินด้วยนะคะ ขนมนะคะ เนาะเอาขนมไหมคะเอา คนคนเดียวเอาไปขนมกินเลย ไม่เมื่อกี้คนคนเดียวเอาหมดเลย
ไม่แค่เขาหยิบคนละอันพอแล้ว
เออไม่เดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้มา เดี๋ยวถามแล้วจับให้เลย ไม่งั้นหมด ตำต้มตำไปเดี๋ยวจะ น้ำปลาหมด น้ำปลาหมดน้ำปลาหมด
อยู่นี่จ้า
แล้วทำไงอ่ะ
ไปอีกแล้ว ลองมาถามเขาบอกว่าเดี๋ยวพูดให้ตำตรงนี้
เอาน้ำปลาเหรอน้ำปลาวัดก็ได้นี่ แม่น้ำปลาพวกเขาไม่มีเหรอขอเขานี่
นะครับสาธุชน
ยังไงเอาคนอยู่ข้างหลังภาคข้างหลังมั่งเนาะ
กำลังบูชาพระรัตนตรัย ครับ เรียนเชิญ
เฮ้ยออกทั่วโลกนะคะ YouTube นะคะ
เดี๋ยวเครื่องเสียง ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะเครื่องเสียงเครื่องไฟ ลดเสียงตรงนี้นิดนึงฟังครับ
ค่ะ
ขออนุญาตนะฮะ เครื่องเสียงเครื่องไฟเดี๋ยวลดเสียงนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ประกอบพิธีสงฆ์นะครับขอความร่วมมือนะครับ ถ้าหากเครื่องไฟไม่ได้ยินใครได้ยินเสียงผมช่วยสะกิดเครื่องไฟนิดนึง
เรายืนตัดแต่ถั่ว
นะเดี๋ยวเราฟังเสียงพระคุณเจ้านิดนึง นะ
ไก่ทอด
ท่านที่อยู่ในยกมือเลยนะครับพนมมือไว้นะครับโมทนาร่วมกับคุณ
ไก่ทอดไม่ทัน ต้องไปยืนเฝ้า
ต้องไปยืนเฝ้า
แม่โสภีทานแก้ว
หนูมา3 ชั่วโมงแล้วอะ
ต้องไปยืนตรงนู้น
ฮะ
ต้องไปยืนตรงนู้น
หนูขอสัก2 ชิ้น
หนมไหม หนูเอาหนมปะ เอาหนมปะ
ขณะนี้นะครับ
ส้มตำ
ท่านเจ้าภาพนะครับโดยทางคุณโสภีภวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กำลังตำอยู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อร่อยไหม
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาถัง อัคคีบุพัง
นะตักแล้วนะ
มารัมหามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
นะเข้าไปเอาเข้าไปเอาได้เลย เข้าไปเอาได้เลย
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เข้าไปเอาได้เลย เข้ามา
มายังพันเตอวิสงวิสงรัคณทายาติสรณเนนะสหปัญญาศีลานิยา
เอาไหม ไก่ทอดเอาไหม เอาไก่ทอดไหม
ทุติยัมปิมายังพันเตอวิสงวิสงรัคณทายา
มันไม่เยอะ ไม่
ติสรณเนนะสหปัญจ
จับมาเลยไม่ต้องกลัว
มะตติยัมปิมายังพันเต
อีกอันหนึ่ง สองคน
ศีลานิยา
อย่าว่ากันเด้อ ว่าหีหล่น สองอัน
บ้านอยู่ไหนหนูไปด้วย
หมดแล้วไม่ทันให้ข้างหน้ามั่ง
ทอดไม่ทันจ้า
ไก่ทอดไม่ทันนะคะ ถ้าใครอยากกินไก่ทอดต้องไปยืนรอข้างหลังก่อน ไอคลิปชุดนี้นะ ได้ตัดต่อบานเลย
เป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บเยอะแซ่บจ้ะ
ขอถ้วย
แซ่บเยอะ ก็ผู้ใดมากอันนี้ก็ตัวนี้ได้อันนั้นหวาน
ไม่เอามันก็จะหวานหมดแล้วเพราะมะกอมันหวาน
ก็ทางนี้มันก็หวานอยู่แล้วแหละเพราะว่ามะกอมันหวานอยู่ ไม่ทันค่ะ
ไม่มีสีอื่นแล้วมีแต่สีเหลือง
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ